สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเรือรบกันดีกว่าทุกคน ก็เรียกได้ว่าเรือรบเองเนี่ยเป็นพาหนะที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศเป็นอย่างมาก แล้วก็มีความสำคัญในนัยยะของการเมืองโลกเป็นอย่างมากเลย เพราะเดิมทีแล้วเนี่ยเวลาจะสู้กันนะเขาก็ต้องขนเรือกันไปถูกไหมกว่าจะเดินทางไปถึงประเทศนั้นๆ เป้าหมายนั้นๆเนี่ยมันก็ใช้เวลานาน แล้วอยากจะถ้าส่งเครื่องบินไปโจมตีเนี่ยเฮ้ยประเทศเราอยู่ไกลจากศัตรูก็ต้องส่งผ่านเรือบรรทุกเครื่องบินไปถูกไหมเรือรบเองเนี่ยถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญของกองทัพ และเป็นส่วนสำคัญในการรบมากๆ มายาวนานตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันเลยนะครับผมปัจจุบันหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นการรบด้วยเรือรบบ่อยเท่าไหร่แล้ว แต่ก็ยังเป็นส่วนสำคัญมากๆอยู่นะอันนี้เราบอกให้ทุกคนฟังเอาไว้ แต่โอเค ปัจจุบันเนี่ยมันสำคัญก็จริง แต่ถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าอีกถูกไหมสมัยก่อนไม่มีเครื่องบินเนี่ยถูกปะมันก็ต้องใช้เรือเนี่ยแหละนะครับผมในการที่จะเดินทางไปสู้กัน ถ้าไม่ได้เป็นการรบทางบกนะ แล้วก็ในการสงครามอย่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเรือก็ยังสำคัญอยู่นะครับผมแต่หากย้อนกลับไปสมัยก่อนนะยุคแบบล่าอาณานิคมเนี่ยเรือนี่ถือได้ว่าเป็นอาวุธพิชิตโลกเลยนะครับผมเป็นสาเหตุที่ทำให้จักรวรรดิอังกฤษเนี่ยยิ่งใหญ่ได้มากขนาดนี้เนาะกลายเป็นจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมาส่วนใหญ่ๆเลยก็มาจากเรือรบของเขาราชนาวีอังกฤษเนี่ยขึ้นชื่อเป็นอย่างมาก วันนี้เองเรื่องราวที่เราจะเล่ากันเนี่ยนะครับผมเป็นแผนการการสร้างเรือรบแล้วกัน แล้วก็มีความสืบเนื่องมาจากเรื่องราวของวีรกรรมของอาณาจักรอังกฤษด้วยนะครับเรื่องราวเป็นยังไงเรามาฟังเรื่องราวการสร้างเรือของเดนมาร์กกันดีกว่า หากใครติดตามเรื่องราวการรบในยุโรปเองเนี่ยนะครับผมก็อาจจะเห็นได้เลยนะครับว่าเดนมาร์กเองเนี่ยโคเปนเฮเกนเมืองหลวงของพวกเขามักจะตกเป็นเป้าหมายของอังกฤษอยู่เสมอ เวลาจะมีปัญหาหึ่มห้ามอะไรเนี่ยนะครับผมอังกฤษก็จะโชว์แสงยานุภาพของราชนาวีตัวเองด้วยการส่งเรือรบเนี่ยไปถล่มกรุงโคเปนเฮเกนซึ่งทางอังกฤษเองก็ได้ทำอยู่หลายครั้งหลายคราวนะครับผมและในการรบในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด นี้เอง ซึ่งก็เป็นช่วงสงครามนโปเลียนนะครับอังกฤษเนี่ยก็ต้องการที่จะไม่ให้เดนมาร์กเนี่ยส่งกองเรือมาร่วมกับกองทัพของฝรั่งเศส หลายๆคนอาจจะเคยฟังมาว่าอังกฤษเนี่ยไร้เทียมทานมากๆถูกไหมคือแน่นอนถามว่าจริงไม่จริง แต่มันคือเรื่องราวในทะเลนั่นเองครับอังกฤษเนี่ยเก่งมากๆในทะเลไม่มีใครสู้อังกฤษได้อย่างแน่นอนในยุคนั้น แม้แต่นโปเลียนเองก็ตาม แต่ที่นี้เองนะครับการรบบนดินเนี่ยมันไม่ได้แบบนั้นในยุคของนโปเลียนเองเนี่ยกองทัพที่ไร้พ่ายของโลกเลยก็คือกองทัพฝรั่งเศสนั่นเองนะครับถ้าเจอกันบนดินเนี่ยยังไงอังกฤษราบคาบอย่างแน่นอนนะครับผมอันนี้ไม่ได้นับแบบสมรภูมิที่แบบไปสู้กันตอนที่มันจำนวนไม่เท่ากันอะไรแบบนี้นะแต่โดยรวมเลยเนี่ยถ้าฝรั่งเศสสามารถกรีธาทัพของตัวเองข้ามไปยังอังกฤษได้เนี่ยรบกันยังไงอังกฤษก็แพ้ครับแต่ทีนี้เองมันติดอยู่ที่ว่าอังกฤษเป็นเกาะยังไงล่ะฝรั่งเศสเนี่ยไม่สามารถข้ามไปได้นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ฝรั่งเศสไม่สามารถยึดอังกฤษได้นะครับแต่โอเคกลับมาที่เรื่องราวของเดนมาร์กกันดีกว่า หลังจากที่อังกฤษเนี่ยเดินทางไปถล่มกรุงโคเปนเฮเกนในปี หนึ่งพัน แปดร้อยเจ็ด นี่เองเนี่ยนะครับผมอังกฤษเองเนี่ยก็ได้ยึดเรือของเดนมาร์กมาหมดเลยนะครับทำให้เดนมาร์กเองเนี่ยไร้พลังอำนาจทางทะเลไปเลยนะครับผมเดนมาร์กจะทำยังไงล่ะการจะสร้างเรือเนี่ยไม่ใช่สร้างง่ายๆนะครับผมสร้างยากแล้วก็มี cost ที่สูงมากๆและหนึ่งในสิ่งสำคัญในการสร้างเรือคืออะไรครับไม้นั่นเองนะครับผมที่นี่เองเนี่ยทางมกุฎราชกุมารของเดนมาร์กในตอนนั้นมกุฎราชกุมารเฟเดริกที่หกซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการในเดนมาร์กเนี่ยก็มีอำนาจเหมือนกษัตริย์ถูกไหมก็วางแผนเลย vision ไกลมากนะครับผมคิดว่าตอนนี้เราไร้อำนาจทางทะเลแล้วแต่จะมีวันใดวันหนึ่งที่เราจะกลับมายิ่งใหญ่มองการไกลขนาดไหนก็เรียกได้ว่ามองการไกลเป็นร้อยปีเลยนะครับผมเพราะว่าทางตัวของเฟเดริกที่หกนี่เองเนี่ยก็ได้สั่งให้มีการปลูกต้นโอ๊กขึ้นมามากถึง เก้าหมื่น ต้นในป่าที่มีชื่อว่านอร์ทซีแลนด์ครับโดยการปลูกต้นโอ๊กเนี่ยปลูกมาทำไมนะครับผมก็เพื่อเตรียมการเอาไว้จะมาสร้างเรือนั่นเองนะครับและปลูกตั้ง เก้าหมื่น ต้นเนี่ยบอกกันเลยว่าไม่ได้หวังเล็กๆแล้วนะครับเราจะสร้างมหากองทัพเรือขึ้นมาทำให้เดนมาร์กเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่โลดเล่นในเวทีโลกได้นะครับผมเรือรบเองเนี่ยจะใช้ต้นโอ๊กประมาณ สองพัน ต้นนะครับอันนี้ปลูกไปเลย เก้าหมื่น ต้นนะครับผมโอ้โหจัดไปเลยนะครับสร้างเรือรบเนี่ยสี่สิบห้าลำไปเลยหลายๆคนอาจจะบอกว่าทหารใช้เป็นแสนเป็นล้านคือเรือรบเนี่ยหลักสิบก็โคตรเยอะแล้วนะครับผมเพราะว่าเรือรบมันใหญ่แล้วมันแพงเพราะฉะนั้นเองเนี่ยปลูกไว้ เก้าหมื่น เนี่ยเตรียมสร้างเรือรบ สี่สิบห้าสิบ ลำเนี่ยถือได้ว่าแบบเป็นมหากองเรือละโคตรใหญ่ละแต่ติดอยู่ปัญหาเดียวนะครับผมนั่นก็คือการปลูกต้นโอ๊กเนี่ยไม่ได้ปลูกปุ๊บเฮ้ยพรุ่งนี้กูขึ้นแล้วอุ้ยปีหน้ากูขึ้นแล้วโอ้ย อีกสองเดือนเดี๋ยวได้สร้างแล้วไม่ใช่นะครับมันใช้เวลานานถูกไหมปลูกต้นไม้เนี่ยการปลูกต้นโอ๊กเนี่ยกว่าจะพร้อมใช้งานจนมันโตเต็มที่จะเอามาใช้ทำเรือได้จริงๆเนี่ยใช้เวลาประมาณสองร้อยปีนะครับก็เรียกได้ว่าปลูกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด นะครับผมก็บวกกันไปอีกสองร้อยปีนะครับก็เท่ากับว่าต้นโอ๊กเหล่านี้เนี่ยจะใช้ได้ในปี สองพันเจ็ด นั่นเองครับซึ่งปี สองพันเจ็ด เนี่ยก็ผ่านมาไม่นานมากหรอกนะก็เป็นยุคที่พวกเราได้ลืมตาดูบนโลกใบนี้กันมาแล้วเนาะก็แบบเราก็พอโตแล้วตอนนั้นผมก็สิบขวบแล้วถูกไหมเขาก็ไม่มีใครใช้เรือไม้กันอีกแล้วครับผมก็ทำให้แผนการ vision อันกว้างไกลของเฟเดริกที่หกเนี่ยนะครับผมล้มเหลวยังไม่เป็นท่าเลยเพราะในวันที่ต้นโอ๊กพร้อมใช้จะสร้างมหากองเรือของเขาแล้วมันไม่มีใครใช้เรือรบไม้อีกต่อไปแล้วนะครับผมเรือเนี่ยมันก้าวล้ำกว่ายุคของนโปเลียนเป็นอย่างมากถูกไหมเอาแค่ยุคแบบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันก็มีการพัฒนาเรือจนแบบว่าเรือสมัยโบราณไม่มีทางไม่สามารถเทียบได้เลยกับการจะไปสู้กับเรือสมัยใหม่นะครับผมมันก็ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เอาต้นไม้เหล่านั้นน่ะมาสร้างเป็นเรือจริงๆแต่ถามว่าต้นไม้เหล่านั้นได้เอามาใช้ประโยชน์ไหมก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับผมก็เอามาบูรณะเรือเก่าๆเนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเอาไปผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยแล้วก็ช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติอะไรอย่างนี้ด้วยก็ไม่ได้ตัดมาหมดนะครับผมก็ใช้นิดนึงแต่ด้วยความที่ว่าไอ้แผนตรงนี้มันเป็นแผนที่ทำมาเป็นลายลักษณ์อักษรไงพอมันครบเวลาแล้วอ่ะมันก็เลยต้องรายงานแจ้งว่าโอเคตอนนี้ต้นไม้ที่เราปลูกมาเมื่อสองร้อยปีก่อนเนี่ยมันพร้อมเอาไปทำเรือรบแล้วนะครับผม ก็กลายเป็นแผนการที่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมพังไม่เป็นท่าเลยนะครับ การที่จะสร้างมหากองเรือรบแห่งยุค กลายเป็นว่าสุดท้ายเอามาทำเฟอร์นิเจอร์แทนนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจหนึ่งปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History W นะครับผมตามนี้เลยก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันทีหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผมหนึ่งร้อยบาทจากคอร์สไหนๆก็ตามคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณมากเลยครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ